หลายคนไม่เข้าใจนะครับ หัวจิ๊กแบบนี้ ใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเกี่ยวให้ดูก่อน หลักการทำงานก็ เป็นเบ็ดหนอนนะครับ ซ่อนเบ็ด ใช้กิ๊บเกลียวหมุนเข้าที่หัว ใบสปรินหมุนใต้ท้องนะครับ กระตุ้นการกัดของปลานะครับ ผมออกแบบไว้ ใช้กับเหยื่อ 3.5 นิ้ว ลงตัวพอดีครับ วิธีประกอบไม่ยากครับ ทิ่มเข็มเข้าไปก่อนครับ ทิ่มเข็มนำแล้วมันจะไม่หนีศูนย์นะครับ ก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปตรงๆนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ วัดระยะนะครับ วัดระยะ แล้วก็เกี่ยวทะลุขึ้นไป จะมีร่องท้องแล้วก็ ร่องหลังไว้ซ่อนเบ็ดครับ สวยงามครับ ร่องหลังไว้ซ่อนเบ็ดนะครับ ถ้าไม่รกมากอะ ไม่ต้องเหน็บตัวเบ็ดเข้าไปที่เนื้อเหยื่อนะครับ หลังเหยื่อ แต่ถ้ารกมากๆอะ เหน็บนิดนึง เวลาปลากัดอะ ยังไงก็ยุบครับ ปลากัดแรง ติดแน่นอน สวยงามครับ Bigass Lure Thailand ครับ Top and Texas Jig 8 กรัมครับ เบ็ด 3O ลงตัวพอดีครับ หมายรกสบายครับ ลุยหมายรกสบายมาก ล้วงถึงรังนอนแล้ว ช่อนใหญ่ๆ กระพง ตามตอตามเสาใช้ได้ครับ ซ่อนเบ็ด เดี๋ยวทำให้ดูซ้ำอีกตัวนะครับ หัวจิก Top and Texas Jig นะครับ ใช้ง่าย ลุยหมายรกสบายครับ หนึ่งนะครับ ใช้เข็มนำทิ่มเข้าไปเลย กิ๊บเกลียว หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปนะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับ ล็อกละ วัดระยะครับ วัดระยะแล้วก็ เกี่ยวทะลุขึ้นไปเลย อันนี้ทำซ้ำให้ดูตัวที่สองนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะเหยื่อก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่มันตียัดเข้าหมายรกได้เลยอะ ตอใต้น้ำ อะไรก็ยังพอหลบได้เยอะครับ รอดมาได้เยอะ ถ้ามันรกมากๆก็ซ่อนเบ็ดแค่นี้ครับ เนี่ย มันจะไม่ติดเลยอยู่ที่แรงปลากัดอย่างเดียวทีนี้พอปลากัดปุ๊บ ติดเลยฮะ ติดนะฮะ เนี่ยปลามันกัดแรงกว่านี้เยอะมันยุบอยู่แล้ว แล้วติดเลยฮะ ส่งสายแล้วก็วัดได้เลย เล่นมัน Texas Jig ครับ มัน Texas Rig อ่ะ เนี่ยโบกหนักๆเนี่ย ไฟสปินใต้ท้องก็หมุนตลอดนะครับ แจ๋ว เดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆครับ บางคนใช้ ไม่เข้าใจก็ยังใช้ไม่เป็นนะ แต่การออกแบบมัน มีเหตุและผลนะครับ อันนี้ผลิตมาตั้ง4 ปีแล้วนะครับ หมายที่เหมาะก็หมายรกๆนะครับ ถ้าคุณตีหมายรกได้อะ หมายโล่งๆก็หายห่วงครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลย เกี่ยวขึ้นไปครับ นี่ครับจบๆเลย สบายมากเลย ตีหมายโล่งสบายครับ หมายรกผ่าน ตอนนี้มันจะฝืดนิดนึง เพราะว่ามันยังใหม่ ถ้าเราจะให้มัน แบบว่าเนี่ย จังหวะปลากัดแล้วกัดติดง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเกี่ยวแล้วตีได้เลยอะ แจ๋วครับ อันนี้ทำให้ลูกค้าเลยครับ ลูกค้าบอกให้เกี่ยวให้เลย จัดให้ครับไม่เคยขัด เอาสีเดียวซะด้วย สีนี้ก็เคยมีคนได้เงินแสนมาแล้วนะครับ นี่ครับง่ายมากออกแบบมานี่ลงตัวเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย วัดระยะ แล้วก็เกี่ยวมันไปครับ ลุยหมายรกสบายครับ เนี่ยติดเลยครับ ปลากัดติดเลยแน่นอนอ่ะ ปลาใหญ่ๆนี่หวังผลได้ครับ ไม่ต้องกลัว ใครติดตรงไหนสอบถามได้นะครับ ผมทำคลิปให้ดูเพราะว่า ลูกค้าให้เกี่ยวให้เลย หมุนเข้าไปเลยครับ หัวจิ๊กเรามีเยอะครับเราออกแบบไว้ ใช้กับเหยื่อยางประเภทอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่านี้ผมออกแบบมาใช้กับ Big Ass เลย ออกแบบมาคู่กันเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนอะ ลุยหมายรก ล้วงถึงรังนอนนะครับ สบาย แจ๋ว ซ่อนร่องหลังมาให้เรียบร้อย ซ่อนเบ็ดสบายครับ จึ๊ก ปลากัดตุ๊บ ติด ไวสปินหมุนใต้ท้องครับกระตุ้นการกัด หัวจิกหนัก8กรัมเหยื่อหนัก 6.5 นะครับ 6.5 กรัม รวมๆแล้วประมาณ 14-15 กรัม ตีไกลมากครับ หวังผลได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Top and Texas ครับ หัวจิกอเนกประสงค์เลย ใช้หมายรกได้สบาย หายห่วง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ